ซีคิวใช่ไหมเนี่ย
คือตามตามตาม ตามรอยเบ้าของ
อะไรดังแกกๆวะ
ใช่ไหม
ใช่
วิ่งยังน่ารักแล้วอีกว่า
เอาคันท้ายนี่เปรี้ยวยังไม่คันท้ายเนี่ย ไหนๆเห็นไหมคันท้ายเปรี้ยวเขาเลยดูดิ
บอกว่าให้วิ่งเล่นไง
อ่านำเขาเห็นไหม
โอ้โห
โอ้ยเต็มเต็ม
พี่ปูเสยเลย
อะไรไหมอ่ะ
โอ้โห
พี่ปูเสียการควบคุมหรือเปล่าเมื่อกี้ผมอยู่เฉยๆนะ
ใช่ไหม เรามีคลิปย้อนหลังครับ
โอ้โห
เขามีความแค้นกัน
เฮ้ยพลิกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย มันทำไมมันกระโดดนี้วะ
ได้แบบเสียเสียการลงตัวมั้ง
ทิ้งบอมทิ้งบอม
เรามาเล่นกันของเราดีกว่า เราจะขอบวงในวงนอกเนี่ย เอาวงในวงนอกเนี่ย
จอดรอก่อนจอดรอ จอด
อ้าวเอ๊ะทำอะไร
ตีกินครับ
ตุ้มตุ้ม
ตีกิน อะไรคือตีกิน
เรางัดกันอีกเมื่อกี้
อ่าน่านน่านน่านทีเนี้ยปี๊ด มันปี๊ดแล้วมันเข้าทางเขาไว้เนี่ย
ลอยลอย ไอ้เหี้ยคนเรือกูไปกระโดดคนเดียวเลยอ่ะ
ดูเรามาข้างกันดีกว่า หาเฮียปูนี่ไงวะ
หลบจากเรือ
เฮ้ย ไอ้เด็ก
หักสุดตัวเลยเว้ย
มองไม่เห็น
โอ้โห
อุ้ย ก็เมื่อกี้เสียงอะไรนะ
เหรอ
เมื่อกี้พอมันกลับมาปุ๊บแวน
โอ้โหเอาเว้ย
แวนเลย อ่า ถ้ามันบุบแล้วไม่ขึ้นนะเอาไปปาหัวแกเลย
อืม เออ มีสองสองคันแล้วนะ โอ้โหมุดน้ำอีกแล้ว
วันนั้นเด็กมายืนดูอะไรนะเรือดำน้ำเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำ มามาเร็วๆรอจอดรอเร็ว มาเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไปเลย
เอ็กตีกินรอเลยกูบอก
เดี๋ยวขับเรือเล่นผมขับรถเล่นน่ะขับเป็นไหม
อ่ะขับเล่นอ่ะ
แน่นิ่มๆมั่งดิ เออ
อะไรก็ของมันวะมันบอกว่านิ่มๆแต่มันกดเอากดเอา
ขับโคตรยาก
มารอเร็วๆเข้า
โอ้ยมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
แบตแบตจะอ่อนเร็วๆเข้า
โอ้เข้าร่องน้ำ
เข้าลงน้ำแล้วมันวิ่งดีไหมพี่
มันมันจะมีจุดหนึ่งที่มันดีอะนะแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บมันจะ
โทรศัพท์มา ไม่ได้รับอีก ตอบเลยแล้วมั้ง